อ้าวละครับกราบสวัสดีครับผมมาพบกันแล้วนะครับสามแยกบัครสวนนะครับผมวันนี้เป็นตอนที่หกร้อยสิบเอ็ดถึงหกร้อยสิบสองครับผมอ้าวละครับเพิ่มการเสียเวลานะผมไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่าครับหลังจากนั้นไม่นานเย่เทียนก็พบกับสัตว์สูญวิญญาณที่มีรูปร่างเหมือนหมาป่าอีกตัวซึ่งมีพลังวิญญาณแข็งแกร่งพอกับสิ่งมีชีวิตระดับเทพความแข็งของมันเหนือกว่าแสงดาววิญญาณก่อนหน้านี้มากทันทีที่หมาป่าโจมตีเย่เทียนก็ฆ่ามันในกระบวนท่าเดียวท้ายสุดแล้วความแข็งแกร่งทางจิตวิญญาณของเย่เทียนนั้นสูงกว่าเทพรุ่นใหญ่ทั่วไปมากเขาเคยเป็นราชันบุจาวานก่อนที่ก้าวสู่ระดับเทพในตอนที่เขายังคงอยู่ในระดับจักรพรรดิจิตวิญญาณของเขาก็มีความแกร่งพอๆพวกตนระดับเทพแล้วหลังจากเขาทะลวงเข้าสู่ระดับเทพความแข็งแกร่งทางจิตวิญญาณของเขาย่อมเพิ่มขึ้นตามธรรมชาติไม่ใช่สิ่งที่สิ่งมีชีวิตระดับเทพทั่วไปจะเทียบได้อย่างไรก็ตามหลังจากฆ่าอสูรวิญญาณตัวนี้แล้วเย่เทียนก็ต้องประหลาดใจเมื่อเห็นลูกปัดมรกตที่ตกลงมาจากร่างของมันเขาหยิบลูกปัดมรกตขึ้นมาตรวจสอบอย่างระมัดระวังเป็นปราณวิญญาณที่เข้มข้นและบริสุทธิ์อย่างยิ่งไม่มีปราณจากสิ่งมีชีวิตอื่นเจือปนเลยแม้แต่น้อยในเวลาเดียวกันเขาก็นึกถึงสิ่งที่ผู้สุกุลบูเคยพูดเอาไว้ว่าการฆ่าสัตว์สูญวิญญาณบางตัวในโลกวิญญาณนั้นจะช่วยเสริมความแข็งแกร่งทางวิญญาณของเราได้ลูกปัดมรกตนี้น่าจะสามารถเพิ่มความแกร่งของจิตวิญญาณได้ถ้าอย่างนั้นลองดูดซับมันดูเย่เทียนคว้าลูกปัดทันทีพยายามดูดซับและกันมันปั้งร่องรอยของพลังวิญญาณหลั่งไหลเข้าสู่วิญญาณของเย่เทียนเสริมความแกร่งให้วิญญาณเซียนของเขาทีละน้อยประมาณหนึ่งชั่วโมงต่อมาเย่เทียนก็ดูดซับพลังวิญญาณในลูกปัดมรกตจนหมดสิ้นวิญญาณเซียนนั้นแข็งแกร่งขึ้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเห็นได้ชัดว่าคุณภาพของลูกปัดมรกตนี้อยู่ในระดับปานกลางดังนั้นผลที่ได้รับนั้นจึงไม่ค่อยดีนักแต่ถ้าเขาได้รับลูกปัดมรกตมากกว่าสิบเม็ดบางทีมันอาจจะช่วยเพิ่มความแกร่งของวิญญาณเซียนได้อีกเล็กน้อยในโลกภายนอกแม้ว่าจะมีสมบัติที่ช่วยเพิ่มความแกร่งของวิญญาณเซียนแต่ราคาของพวกมันก็สูงมากในขณะที่สถานที่แห่งนี้ดูเหมือนว่าตราบใดที่ใครก็ตามฆ่าสัตว์สูญวิญญาณที่มีทางการเพาะสูงกว่าระดับเทพพวกเขาก็จะรับลูกปัดที่สามารถเพิ่มความแกร่งของวิญญาณเซียนได้ในวันต่อมาเย่เทียนยังคงมองหาสัตว์วิญญาณที่อยู่เหนือกว่าระดับเทพและฆ่าพวกมันไปทุกที่จากนั้นเขาก็ดูดซับลูกปัดมรกตเพื่อพัฒนาความแกร่งของวิญญาณเซียนหนึ่งหรือสองตัวไม่มีประโยชน์อะไรมากนักแต่เมื่อมีมากขึ้นผลลัพธ์ที่จะได้ก็จะดีขึ้นตามไปด้วยแน่นอนการใช้ลูกปัดมรกตเหล่านี้เพื่อเพิ่มความแกร่งของจิตวิญญาณเป็นเพียงกำไรเล็กน้อยสำหรับเย่เทียนอาศัยเพียงกำไรเหล่านี้นับว่าไม่คุ้มที่เขาจะมาเสียเวลาที่นี่ในวันนี้เย่เทียนได้พบกับงูยักษ์สีม่วงซึ่งมีปราณวิญญาณแข็งแกร่งยิ่งกว่าสัตว์สูญวิญญาณตนอื่นที่เย่เทียนเคยพบมาก่อนหากปราณวิญญาณของสัตว์สูญวิญญาณระดับทั่วไป มีค่าเท่ากับหนึ่งปาน วิญญาณของงูยักษ์ตัวนี้จะมีค่าสูงถึงหนึ่งร้อยปานอย่างแน่นอน มันไม่ได้อ่อนแอไปกว่าเย่เทียนเลย นี่เป็นครั้งแรกที่เย่เทียนได้พบกับสารศูนย์วิญญาณเช่นนี้ สายพันธุ์อสรพิษจิตวิญญาณม่วง พรสวรรค์ด้านการป้องกันวิญญาณระดับลึกลับปลอม สามสิบเปอร์เซ็นต์ พรสวรรค์โซ่วิญญาณระดับสูงสุด พรสวรรค์หอกวิญญาณระดับสูงสุด พรสวรรค์กักขังวิญญาณระดับสูงสุด พรสวรรค์ป้องกันวิญญาณระดับลึกลับปลอม เย่เทียนตกตะลึง เขาเองก็มีพรสวรรค์ป้องกันวิญญาณ ซึ่งเป็นพรสวรรค์ป้องกันวิญญาณระดับสูงสุด อย่างไรก็ตาม เมื่อพรสวรรค์ป้องกันวิญญาณเขามาถึงระดับสูงสุดแล้ว มันก็ไม่สามารถพัฒนาต่อไปได้อีก เขาจึงคิดเองว่าระดับสูงสุดคือขีดจำกัดของพรสวรรค์ป้องกันวิญญาณ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เขาไม่สามารถทำความเข้าใจความลึกลับของพรสวรรค์ด้านวิญญาณได้ ราวกับว่าถูกปิดกั้นจากจักรวาล การที่จะทำความเข้าใจมันยากยิ่งกว่าการทำความเข้าใจพรสวรรค์ด้านเวลาและมิติเสียอีก ดังนั้นเขาจึงไม่คิดว่าจะมีพรสวรรค์ด้านวิญญาณระดับที่สูงกว่าระดับสูงสุดอยู่ แต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าความคิดของเขานั้นผิดไป พรสวรรค์ด้านวิญญาณยังมีระดับที่เหนือกว่าระดับสูงสุด ท้ายที่สุดแล้ววิญญาณนั้นเป็นสิ่งที่รับเกินไป และเป็นไปไม่ได้ที่เลื่อนระดับมัน มันจึงอยู่ในระดับสูงสุดจนถึงตอนนี้ อย่างไรก็ตามพรสวรรค์ด้านวิญญาณนั้นเป็นสิ่งที่พิเศษ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากที่จะพัฒนามันต่อไป แต่ตอนนี้เย่เทียนได้พบกับสารศูนย์จิตวิญญาณม่วงที่มีพรสวรรค์ป้องกันวิญญาณระดับลึกลับปลอม ซึ่งนับว่าเป็นโชคดีของเย่เทียน อย่างไรก็ตามนี่ก็เป็นสิ่งที่เย่เทียนค้นพบ หากเป็นคนอื่นเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะรู้ว่าสารศูนย์วิญญาณเหล่านี้มีพรสวรรค์ป้องกันวิญญาณระดับลึกลับปลอม ไม่ต้องพูดถึงการคัดลอกพรสวรรค์ แต่เย่เทียนสามารถคัดลอกพรสวรรค์ป้องกันวิญญาณของอีกฝ่ายได้ ดังนั้นเขาก็จะมีพรสวรรค์ป้องกันวิญญาณระดับลึกลับปลอมเช่นกัน คัดลอกพรสวรรค์ป้องกันวิญญาณระดับลึกลับปลอม การคัดลอกเสร็จสิ้นพริบตา ในเวลานี้อสรพิษจิตวิญญาณม่วงก็พบเย่เทียนเช่นกัน มันจึงได้พุ่งเข้ามาหาเขาทันที จากนั้นโซ่วิญญาณก็พุ่งออกมาจากร่างของอสรพิษ ราวกับว่าพวกมันกำลังจะกักขังเย่เทียนไว้ เย่เทียนใช้พรสวรรค์หอกวิญญาณของเขาสร้างหอกวิญญาณขึ้นมา จากนั้นเขาก็ถือหอกวิญญาณไว้ในมือใช้งานกระบวนท่าเทคนิคหอก แม้ว่าเขาจะไม่สามารถแสดงพลังแท้จริงของเทคนิคหอกได้ แต่มันก็สามารถสร้างความเสียหายได้มากกว่าการใช้หอกวิญญาณโจมตีออกไปโดยตรง โซ่วิญญาณถูกเย่เทียนปัดป้องอย่างง่ายดาย จากนั้นเย่เทียนก็กระตุ้นใช้งานพรสวรรค์ด้านความเร็ว แต่เมื่อไม่มีกายหยาบแม้ว่าจะรับผลจากพรสวรรค์ด้านความเร็ว แต่ศักยภาพของมันก็ลดลงไป อย่างไรก็ตามเย่เทียนยังคงได้เปรียบและสามารถปราบปรามอสรพิษจิตวิญญาณม่วงได้ ในเวลาเดียวกัน เย่เทียนเปิดใช้พรสวรรค์ด้านมิติและเวลาใช้พลังของเวลาภายในการเคลื่อนไหว ของอสรพิษจิตวิญญาณม่วงทันใดนั้นเย่เทียนก็ใช้หอกแทงไปที่ดวงตาของอสรพิษแต่อสรพิษมีพรสวรรค์ป้องกันวิญญาณดังนั้นหอกนี้จึงไม่สามารถเจาะทะลุดวงตาของมันได้แต่มันก็ยังได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเมื่อมีร่างกายพลังการต่อสู้ของเราอ่อนแอลงไปมากการต่อสู้ด้วยร่างวิญญาณในโลกวิญญาณนั้นเสียเปรียบเกินไปแน่นอนแม้ว่าความแข็งแกร่งของเขาจะอ่อนแอลงหลายเท่าแต่สิ่งมีชีวิตวิญญาณในโลกวิญญาณก็สามารถใช้เพียงพลังวิญญาณโจมตีเท่านั้นไม่ได้มีพลังอื่นใดดังนั้นเย่เทียนจึงยังสามารถจัดการสะสมวิญญาณที่อยู่ที่นี่ได้แต่ความแข็งแกร่งของเขาไม่ได้ท้าทายสวรรค์อย่างที่เคยเป็นตุ้มตุ้มตุ้มเย่เทียนคงปะทะกับอสรพิษอย่างต่อเนื่องแม้ว่าเขาจะสามารถปราบปรามอสรพิษได้แต่ก็ยังยากที่ฆ่ามันเนื่องจากพลังป้องกันของอสรพิษตัวนี้สูงเกินไปการจะฆ่ามันจึงค่อนข้างลำบากไม่รู้ว่าจะสามารถใช้เต๋าแห่งความหนในโลกใบนี้ได้หรือไม่จากนั้นเขาก็ลองพยายามรวบรวมพลังของเต๋าแห่งความหนทันทีปั้งพลังของเต๋าแห่งความหนค่อยๆห่อหุ้มหอกวิญญาณของเย่เทียนจากนั้นเขาก็ยกหอกแทงไปยังอสรพิษอย่างรุนแรงร่างของอสรพิษถูกเจาะทะลวงด้วยหอกของเย่เทียนส่งผลให้มันได้รับบาดเจ็บสาหัสเมื่อเห็นเช่นนั้นเย่เทียนก็กระหน่ำโจมตีมาอย่างต่อเนื่องไม่นานอสรพิษจิตวิญญาณม่วงก็สลายหายไปอย่างสมบูรณ์สำเร็จปรากฏว่าพลังของเต๋าแห่งความหนสามารถใช้ได้ในโลกวิญญาณจริงด้วยเต๋าแห่งความหนนั้นอยู่เหนือทุกสรรพสิ่งมันสามารถใช้ได้แม้แต่ในดินแดนแห่งความโกลาหลแม้ว่าพลังแห่งกฎเกณฑ์ประเภทอื่นในสถานที่แห่งนี้จะอ่อนแอลงไปมากแต่ไม่ใช่กับกฎเกณฑ์แห่งพลังโกลาหล จากสถานการณ์ปัจจุบันนอกเหนือจากพลังวิญญาณพรสวรรค์ด้านวิญญาณและเต๋าแห่งโกลาหลพลังอื่นๆล้วนถูกปฏิเสธจากกฎเกณฑ์แห่งสวรรค์และปฐพีในสถานที่แห่งนี้แม้แต่พลังแห่งกฎเกณฑ์ประเภทอื่นก็ยากที่ใช้ได้ในที่แห่งนี้หลังจากสังหารอสรพิษจิตวิญญาณม่วงแล้วลูกปัดมรกตขนาดใหญ่ก็ถูกทิ้งไว้ในตำแหน่งเดียวกันกับที่อสรพิษสลายหายไปเย่เทียนมองไปที่ลูกปัดมรกตพลังของมันมากกว่าลูกปัดมรกตที่เขาเคยพบอย่างน้อยสิบเท่าคุณภาพของมันก็เหนือกว่าลูกปัดมรกตอื่นๆมากลูกปัดมรกตนี้ควรจะสามารถเสริมความแกร่งของวิญญาณเซียนได้บางส่วนเย่เทียนเริ่มดูดซับและปรับแต่งลูกปัดมรกตขนาดใหญ่และทันใดนั้นพลังวิญญาณจำนวนมากหลั่งไหลเข้าสู่วิญญาณเซียนของเย่เทียนและเริ่มขัดเกลาวิญญาณเซียนของเย่เทียนอย่างต่อเนื่องไม่กี่วันต่อมาหลังจากเย่เทียนดูดซับพลังงานทั้งหมดของลูกปัดมรกตแล้วความแข็งแกร่งวิญญาณเซียนของเขาก็เพิ่มขึ้นราว สิบเปอร์เซ็นต์ ผลลัพธ์ของมันยอดเยี่ยมจริงๆถ้าเรามีลูกปัดมรกตเช่นนี้จำนวนมากวิญญาณเซียนของเราก็จะแข็งแกร่งขึ้นอย่างรวดเร็วเนื่องจากความแกร่งของวิญญาณเซียนที่เพิ่มขึ้นพลังต่อสู้ที่เย่เทียนสามารถสำแดงออกมาได้นั้นจึงเพิ่มขึ้นตามธรรมชาติได้เวลาหลอมรวมพรสวรรค์ป้องกันวิญญาณ ระดับรับปลอมเย่เทียนเริ่มหลอมรวมพรสวรรค์ทันทีเมื่อพรสวรรค์ป้องกันวิญญาณระดับรับปลอมถูกหลอมรวมความแข็งแกร่งของเย่เทียนก็จะเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดด้วยพรสวรรค์ป้องกันวิญญาณนี้มันก็เพียงพอที่ทำให้เย่เทียนสามารถรับมือกับการโจมตีของสัตว์สูญวิญญาณตัวอื่นได้ท้ายที่สุดแล้วในโลกวิญญาณไม่มีใครที่สามารถใช้สมบัติป้องกันวิญญาณได้พวกเขาทำได้เพียงพึ่งพาพรสวรรค์ป้องกันวิญญาณและความแข็งแกร่งของวิญญาณตนเองเพื่อต้านทานความเสียหายเท่านั้นในวันต่อมาเย่เทียนคงตามล่าอสูรวิญญาณดูดซับรูปปัดมรกตอย่างต่อเนื่องทำให้วิญญาณของเขาแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆและความแข็งโดยรวมเขาก็เพิ่มขึ้นมากเช่นกันแต่ในวันนี้เย่เทียนได้พบกับอาคารที่ถูกสร้างขึ้นมาด้วยหินขนาดใหญ่นี่เป็นครั้งแรกที่เย่เทียนได้เห็นสิ่งก่อสร้างในโลกวิญญาณทำให้เขาเกิดความสงสัยในทันทีอาคารแห่งนี้มีรูปลักษณะคล้ายคลึงกับวิหารที่ด้านหน้าของวิหารมีรูปปั้นของรบถือหอกซึ่งดูคล้ายคลึงกับมนุษย์สองคนที่ปกป้องสถานที่แห่งนี้เย่เทียนรู้สึกประหลาดใจที่พบว่าหินเหล่านี้ไม่ใช่หินธรรมดาแต่เป็นหินที่ประกอบไปด้วยพลังวิญญาณซึ่งเขาเรียกมันว่าหินวิญญาณในความเป็นจริงทุกสิ่งในโลกวิญญาณนั้นประกอบไปด้วยพลังวิญญาณดังนั้นการที่เขาพบหินที่ประกอบไปด้วยพลังวิญญาณจึงไม่ใช่เรื่องแปลกวิหารแห่งนี้จะมีมรดกอะไรเก็บไว้หรือเปล่าเมื่อคิดถึงมรดกเย่เทียนก็รู้สึกสนใจเล็กน้อยและเตรียมที่เข้าไปในวิหารแต่ทันใดนั้นรูปปั้นหินสองตนที่อยู่ตรงทางเข้าวิหารก็เปลี่ยนเป็นทหารรูปร่างมนุษย์สองตนที่นี่คือพระราชวังเทพฮาเดสคนภายนอกห้ามเข้าพระราชวังเทพฮาเดสเหรอเย่เทียนมองไปยังวิหารขนาดใหญ่ที่ดูทรุดโทรมแห่งนี้แม้ว่ามันจะถูกเรียกว่าวิหารได้แต่ก็ไม่ได้ใกล้เคียงกับคำว่าพระราชวังเลยแม้แต่น้อยแต่แม้ว่าอย่างไรก็ตามทหารทั้งสองตนนี้มีความพิเศษมากพวกเขาดูแข็งแกร่งยิ่งกว่าสารพิษจินยานม่วงเสียอีกไม่รู้ว่าพวกเขาจะมาสอนหรือเปล่าเย่เทียนเปิดใช้งานพรสวรรค์ในการคัดลอกตรวจสอบทหารทั้งสองทันทีหน้าต่างพรสวรรค์สองจอปรากฏขึ้นตรงหน้าของเย่เทียนทำให้เย่เทียนเห็นพรสวรรค์ของทั้งสองทันทีที่ได้เห็นพรสวรรค์ของทั้งสองเย่เทียนก็รู้สึกประหลาดใจประเภททหารวิญญาณพรสวรรค์ป้องกันวิญญาณระดับรับปลอม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พรสวรรค์ก่อวิญญาณระดับรับปลอม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พรสวรรค์หัดวิญญาณระดับรับปลอม สามสิบเปอร์เซ็นต์ พรสวรรค์หอกวิญญาณระดับรับปลอม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ประเภททหารวิญญาณพรสวรรค์ป้องกันวิญญาณระดับรับปลอม สามสิบเปอร์เซ็นต์ พรสวรรค์ก่อวิญญาณระดับรับปลอม สามสิบเปอร์เซ็นต์ พรสวรรค์หัดวิญญาณระดับรับปลอม สามสิบเปอร์เซ็นต์ พรสวรรค์หอกวิญญาณระดับรับปลอม สี่ สิบเปอร์เซ็นต์ เย่เทียนมองไปที่พรสวรรค์ของทหารวิญญาณและรู้สึกประหลาดใจมากพรสวรรค์ของพวกเขาเหนือกว่าพรสวรรค์ของสัตว์สู่วิญญาณที่เย่เทียนเคยพบมาก่อนหน้านี้อีกทั้งพรสวรรค์ทั้งหมดของพวกเขาล้วนแล้วแต่อยู่ในระดับลึกลับปลอมนี่แสดงเห็นว่านักรบทั้งสองคนแข็งแกร่งอย่างแท้จริงหากกล่าวได้ว่าในแง่ของพลังต่อสู้แม้แต่เย่เทียนก็ไม่อาจเทียบกับทหารวิญญาณทั้งสองตนนี้ได้อย่างไรก็ตามเย่เทียนก็รู้สึกโล่งใจเช่นกันเพราะทหารวิญญาณทั้งสองไม่ได้โจมตีเย่เทียนในทันทีพวกเขาแค่เตือนเย่เทียนว่าห้ามเข้าไปในพระราชวังเทพฮาเดสแล้วข้าจะเข้าไปในพระราชวังฮาเดสได้อย่างไรเอาชนะพวกเราเมื่อยินเช่นนี้เย่เทียนก็จากไปโดยไม่พูดอะไรตอนนี้เขาไม่มีความมั่นใจในการชนะทหารวิญญาณทั้งสองโดยไม่ใช่เรื่องตลกหากวิญญาณเขาถูกโจมตีจนได้รับความเสียหายแม้ว่าเขาจะใช้ลูกปัดมากดฟื้นฟูวิญญาณได้แต่ถ้าได้รับความเสียหายรุนแรงเกินไปมันก็ส่งผลกระทบต่อเขาอย่างมากดังนั้นเขาจึงตัดสินใจจากไปชั่วคราวอย่างไรก็ตามก่อนที่เขาจะจากไปเขาได้คัดลอกพรสวรรค์ด้านวิญญาณของทหารวิญญาณทั้งสองแล้วเมื่อเขารวมรวมพรสวรรค์ด้านวิญญาณเหล่านี้การจะชนะทหารวิญญาณทั้งสองก็ไม่ใช่เรื่องยากเย่เทียน teleport ออกไปไม่นานเขาก็พบสถานที่ที่เงียบสงบจากนั้นจึงเริ่มหลอมรวมพรสวรรค์ป้องกันวิญญาณทันทีหลอมรวมพรสวรรค์ป้องกันวิญญาณระดับรับปลอม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เย่เทียนเริ่มหลอมรวมครึ่งชั่วโมงต่อมาเย่เทียนก็ประสบความสำเร็จในการหลอมรวมพรสวรรค์ป้องกันวิญญาณระดับรับปลอม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้พรสวรรค์ป้องกันวิญญาณเขาเพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นเย่เทียนก็หลอมรวมพรสวรรค์ป้องกันวิญญาณระดับรับปลอมอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และใช้เวลาครึ่งชั่วโมงเปลี่ยนพรสวรรค์ป้องกันวิญญาณเขาเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้สำเร็จพรสวรรค์ป้องกันวิญญาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นับว่าเป็นการป้องกันที่น่ากลัวมากหลอมรวมต่อไปเย่เทียนหลอมรวมพรสวรรค์กับวิญญาณพรสวรรค์หัตถ์วิญญาณและพรสวรรค์หอกวิญญาณอย่างต่อเนื่องเป็นผลให้พรสวรรค์ด้านวิญญาณของเย่เทียนเปลี่ยนไปอย่างมากมนุษย์เย่เทียนพรสวรรค์ป้องกันวิญญาณระดับรับปลอม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พรสวรรค์ก่อวิญญาณระดับรับปลอม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พรสวรรค์หัตถ์วิญญาณระดับรับปลอม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พรสวรรค์หอกวิญญาณระดับรับปลอม หกสิบเปอร์เซ็นต์ พรสวรรค์ไทโอนวิญญาณระดับสูงสุดพรสวรรค์เสริมแกร่งจิตวิญญาณระดับสูงสุดความแข็งแกร่งของเราเพิ่มขึ้นมากตอนนี้เราน่าสามารถเอาชนะฐานวิญญาณทั้งสองตนนั้นได้อย่างง่ายดายแล้วจากนั้นเย่เทียนก็มาถึงพระราชวังเทพฮาเดสอีกครั้งตุ้มทหารวิญญาณสองตนปรากฏออกมาอยู่เย่เทียนอีกครั้งก่อนหน้านี้พวกท่านทั้งสองบอกว่าตราบใดที่ข้าเอาชนะพวกท่านได้ข้าก็สามารถเข้าไปในพระราชวังเทพฮาเดสได้ใช่ไหม ใช่แล้ว เอาละข้าเลือกที่ท้าทายพวกท่านทั้งสอง ตกลงทหารวิญญาณทั้งสองพยักหน้าพร้อมกัน ทันใดนั้นคลื่นวิญญาณพุ่งออกมาจากพระราชวังเทพฮาเดสที่ดูทรุดโทรมกวาดผ่านไปทั่วบริเวณในพริบตา เย่เทียนพบตัวเองได้มาปรากฏในอีกโลกหนึ่ง มันเหมือนกับมิติที่ว่างเปล่าทหารวิญญาณทั้งสองก็อยู่ที่นี่ด้วยเช่นกัน เริ่มกันเลย เปิดใช้งานพรสวรรค์กอบวิญญาณ ชุดเกราะที่ดูงดงามและทรงพลังปรากฏขึ้นบนร่างวิญญาณของเย่เทียน ชุดเกราะนี้ปกคลุมร่างวิญญาณของเย่เทียนอย่างสมบูรณ์ ส่งผลให้วิญญาณเซียนของเขาเต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง จากนั้นเย่เทียนก็เปิดใช้งานพรสวรรค์ป้องกันวิญญาณและพรสวรรค์เสริมแก่นวิญญาณทันที เย่เทียนยังได้ใช้งานพรสวรรค์หัตถ์วิญญาณและพรสวรรค์หอกวิญญาณ หอกที่เต็มเปี่ยมไปด้วยกลิ่นอายอันลึกลับปรากฏขึ้นในมือของเย่เทียนทำให้วิญญาณของเย่เทียนทรงพลังมากขึ้น เข้ามาพลังของตามความระหนถูกควบแน่นเข้ากับร่างวิญญาณของเขาได้ยังแผ่ขยายปกคลุมหอกวิญญาณเพื่อเพิ่มพลังในการต่อสู้ ตุ้ม เย่เทียนปะทะกับทหารวิญญาณทั้งสองหอกในมือของเย่เทียนแต่งร่างของทหารวิญญาณคนหนึ่งพลังที่น่าสะพรึงกลัวของมันได้ทำร้ายคู่ต่อสู้จนได้รับบาดเจ็บสาหัสภายใต้การกระหน่ำโจมตีของหอกวิญญาณทหารวิญญาณทั้งสองไม่สามารถต้านทานได้เลยในเวลาเพียงไม่นานพวกเขาก็สลายหายไปอย่างรวดเร็วในเวลานี้ความว่างเปล่าโดยรอบพลันเปลี่ยนไปเย่เทียนกลับมาปรากฏตัวยังจุดเดิมอีกครั้งตอนนี้ทหารวิญญาณทั้งสองได้กลับมาเป็นรูปปั้นเช่นเดิมเย่เทียนลองก็เดินไปยังทิศทางของพระราชวังแต่ทหารวิญญาณทั้งสองก็ไม่ปรากฏตัวขึ้นเห็นได้ชัดว่าพวกเขารู้ดีว่าไม่สามารถดูเย่เทียนได้อีกต่อไปเย่เทียนเข้าไปในพระราชวังฮาเดสอย่างรวดเร็วและทันทีที่เขาเข้าสู่พระราชวังมิติโดยรอบก็เริ่มเปลี่ยนไปวินาทีต่อมาเย่เทียนปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งในมิติพิเศษซึ่งเป็นที่ตั้งของพระราชวังอันโออาตะการตาเต็มไปด้วยแรงกดดันที่แข็งแกร่งในแง่ของแรงกดดันมันดูเหมือนว่าแม้แต่พระราชวังสุดเผ่ามนุษย์ก็ไม่สามารถเทียบได้กับพระราชวังแห่งนี้นี่คือพระราชวังเทพฮาเดสที่แท้จริงงั้นเหรอก่อนหน้านี้อาคารที่ดูทรุดโทรมที่เขาได้เห็นนั้นไม่ใช่พระราชวังฮาเดสเขานั้นเข้าใจผิดไปเองเขาคิดว่าพระราชวังฮาเดสที่ทหารวิญญาณทั้งสองกล่าวถึงคือสิ่งก่อสร้างที่ทรุดโทรมแห่งนั้นแต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าพระราชวังฮาเดสที่ทหารวิญญาณทั้งสองกล่าวถึงหมายถึงพระราชวังอาโนอาตรงหน้าเขาในบันทึกเผ่ามนุษย์ไม่ปรากฏข้อความของโลกวิญญาณหรือพระราชวังฮาเดสเห็นได้ชัดว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่โบราณสถานของจักรวาลยุคนี้แต่เป็นยุคจักรวาลสุดท้ายหรืออาจจะนานกว่านั้นทุกยุคของจักรวาลเมื่อพัฒนาไปถึงจุดสูงสุดย่อมจะบรรลุความสำเร็จที่น่าอัศจรรย์ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะมีสถานที่เพียงสองแห่งที่ยังคงหลงเหลืออยู่ดังเช่นโลกถูโบราณหรือวิหารปฐมกาลที่รอดพ้นจากการทำลายล้างครั้งใหญ่มาจากวาล สิบสาม โลกวิญญาณในพระราชวังเทพฮาเดสจะต้องเป็นสถานที่ที่รอดพ้นจากการทำลายล้างครั้งใหญ่ของจักรวาลอย่างแน่นอน เย่เทียนเข้าไปในพระราชวังฮาเดสเขาอยากรู้ว่าด้านในมีอะไรถูกเก็บไว้บ้าง ในไม่ช้าเย่เทียนก็มาถึงประตูของห้องโถงใหญ่ในพระราชวังฮาเดสเดิมทีห้องโถงใหญ่นี้ปิดอยู่ แต่เมื่อเย่เทียนมาถึงประตูห้องโถงก็ค่อยเปิดออกอย่างช้าๆในเมื่อเย่เทียนก็เข้าไปในห้องโถงใหญ่ น้ำเสียงที่แฝงไปด้วยความประหลาดใจก็ดังขึ้นทันที เอ๊ะ เจ้าไม่ได้มาจากเผ่าผี เมื่อยินเสียงนี้เย่เทียนรู้สึกตกใจในตอนแรก แต่ไม่นานเขาก็สงบลง ไม่ทราบว่าท่านคือวิญญาณสาวุธของพระราชวังเทพฮาเดสหรือไม่ ผู้หญิงในชุดขาวปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าเย่เทียน ผู้หญิงชุดขาวคนนี้มีใบหน้าสดใสและมีเขาอยู่บนหัว แต่รูปลักษณ์โดยรวมของเธอนั้นมีความงดงามคล้ายคลึงกับมนุษย์ ไม่ได้ดูน่าเกลียดอย่างใด ใช่แล้วข้าคือวิญญาณสาวุธของพระราชวังเทพฮาเดส ในอดีตมีสิ่งมีชีวิตมากมายที่เข้ามาในพระราชวังเทพฮาเดส แต่พวกเขาทั้งหมดล้วนแล้วมาจากเผ่าผี แต่ตอนนี้เจ้ากลับสามารถมาที่นี่ได้ ดังนั้นข้าเดาว่ามีวิญญาณเกิดขึ้นกับเผ่าผีใช่หรือไม่ เป็นอย่างที่ท่านว่าเผ่าผีถูกกวาดล้างโดยเผ่ามนุษย์เรา เย่เทียนตอบอย่างตรงไปตรงมา เขาไม่กลัวว่าวิญญาณสาวุธนี้จะล้างแค้นให้เผ่าผี ท้ายที่สุดแล้วเผ่าผีไม่ได้มีความสัมพันธ์พิเศษใดๆกับจิตวิญญาณสาวุธนี้ เจ้าไม่ต้องกังวลไปเป็นแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน แม้เผ่าผีจะทำลายมันก็เป็นเพราะศักยภาพของพวกเขา ผู้คนมากมายของเผ่าผีเคยเข้ามาในพระราชวังแห่งนี้ แต่พวกเขาได้รับมรดกเพียงแค่ผิวเผินเท่านั้น ซึ่งนับว่าไม่มีอะไรโดดเด่น ในเมื่อเผ่าพันธุ์ของเจ้าสามารถเข้ามาที่นี่ได้ บางทีพวกเจ้าอาจจะมีศักยภาพมากพอที่สืบทอดมรดกของอารยธรรมเทพฮาเดสเรา อารยธรรมเทพฮาเดสเหรอ นี่เป็นครั้งแรกที่เทียนได้ยินชื่อของอารยธรรมนี้ เขาจึงถามต่อด้วยความสงสัย ท่านจิตวิญญาณสตาวุธไม่ทราบว่าอารยธรรมเทพฮาเดสมาจากที่ไหน เมื่อเผชิญหน้ากับคำถามของเย่เทียน เธอก็ตอบกลับด้วยรอยยิ้ม อืม ก่อนจะบอกหลอดเจ้านับว่าไม่มีปัญหา จากบันทึกโบราณอารยธรรมเทพฮาเดสอยู่ในช่วงยุคจักรวาลที่เจ็ดและจักรวาลยุคของเจ้านั้นก็ควรจะเป็นยุคจักรวาลที่สิบสาม อะไรนะ เย่เทียนตกตะลึงกลับกลายเป็นว่าอารยธรรมเทพฮาเดสเป็นอารยธรรมเมื่อหกยุคจากวันที่แล้ว ซึ่งเป็นอารยธรรมที่เก่าแก่มาก อารยธรรมนี้นั้นคงอยู่มานานกว่าโลกโบราณเสียอีก อ่าละครับจบแล้วนะครับสำหรับตอนที่หกร้อยสิบเอ็ดถึงหกร้อยสิบสองนะผม ตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผม ขอสปอยนะครับ โลกโบราณนั้นอยู่มาตั้งแต่ยุคจากวันที่หนึ่งแล้วนะครับผม มันเป็นสิ่งที่ถูกนำเข้ามาจากโลกจักรวาลนะครับผม เอาละครับ ถ้าพลาดกันใดก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์ สมัครสมาชิก มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ ขอบคุณครับ